ไปได้ค่ะ โอ้โห โอ้ พอดไปสุดจัดเลยลูกแปะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมตามติดชีวิตรถดั้มนะครับ โอ้ อยู่กับเจ้ามาร์คทรีครับ เอส เค สองร้อยขีดหนึ่งครับผม ทีมงานเสี่ยอั้นครับจากนางรอง เอ จัดจ้านครับยังจัดจ้านอยู่นะครับ เถ้าแก่ขับเองครับ โอ้โหหอนจัดไหม โอ้โห สวัสดีไปยังทีมงานครับผม เอ้มันรุ่นไหนเนี่ย โอ้ ขึ้นบอแบบหักศอกเลยครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู โอ้ เออ เทอร์โบตัวนี้ รุ่นนี้ทนอยู่นะแรงด้วยครับ ล้อหน้ามันใหญ่ดี เอ โอ้ดูครับฝนถล่มลงมาเนี่ยมีแต่น้ำเลยครับ มันก็จะมาอีกแล้วนุ่น ฝั่งนู้นเป็นเสี่ยอาร์มครับ เอ็กซ์ ซี เอ็น จี ราคาประมาณเท่าไหร่เนาะสภาพนี้ สองแสนป่ะ ถึงไหม โอ้โหมาแล้วครับตัวแรงพี่ร็อกครับ นี่ โคตรลั่นครับวันนี้ เฮ้ย เอามาดูคุณปู่กันหน่อย อ้าว ติดก้อนดินครับ ไป โอ้ โอ้ ลั่นโพด ขับตามหมู่บ้านต้องเอ่อขับเงียบๆครับ อู้ อืม ตัวนี้ ใช้เครื่องยนต์เอ่อ หก ดี สามหนึ่ง นะ หก ดี สามหนึ่ง ที ครับ มิตซู เราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าครับ ประมาณนี้แหละ โอ้โห อุ้มดินเนี่ยสุดจัดครับ ลูกพี่เราเสี่ยอั้นครับ เท่าแก่ขับเอง มีที่เด็ดขั้นหนึ่งครับ แล้วรอชมได้เลย เต็มกล่องเลยเสี่ยอั้น เอ จัดจ้านย่านนางรองครับผม เขามีสองตัวนะ Mark Three เหมือนกัน แต่อีกคันจะเป็นสีเขียว อืม เอาน่าจะออกตัวได้ครับ ไป โอ้ เลื่อนครับแม่ ลั่นกว่ารถน้องนนท์อีก โอ้โห นี่ครับ โอ้ พี่หลง พี่หลง สายหอนครับ นี่ รถกุ้งยาวมากครับ มีสิบล้อด้วยงานนี้ ดูเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง ดูแล้วไม่ดราม่านะ <laughs> จะดราม่าอะไรช่องผม ไม่มีดราม่าหรอก คอมเมนต์ได้ปกติครับ เอ่อ แต่ขอสุภาพหน่อยนะ อืม ทำไมขุดลึกแท้ฝั่งนี้ ได้ข่าวว่าจะไปลงที่นางรองนะทีมงานนี้ อ่าอะไรหนองทะลอกหนองทะลอก ที่นางรอง ความเร็วก็จะประมาณนี้เลยครับ รถใหญ่ พุทธชาติ เอ๊ะคันนี้ผมรู้สึกเคยถ่ายอยู่ที่ไหนนะจำไม่ได้ครับเนี่ย เคยถ่ายอยู่นะ แถวตะจงหรือเปล่า โอ้จัดหนักเลยครับ แบกได้แบกครับ งานคิวต้องแบกอย่างเดียว ใส่น้อยก็ขาดทุน อืม โอ้โห พอยัง พอแล้วครับ โอ้โห หักศอกเลยครับขึ้นหักศอกเลย โอ้สบายสบายครับ อือหือ ทีเด็ดมาแล้วครับ แต่ไม่ใช่คันนี้นะ ไม่ใช่คันนี้นะอีกคันหนึ่งครับ น่าจะเป็นโตโยต้าไดน่าครับ บายดีบายฝั่งโน้น <laughs> เสี่ยอาร์มขับเองครับ นี่วิ่งกับสิบล้อเลยล่องสิบล้อด้วย นี่ครับ เอส โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้าแรงมาครับฝั่งโน้นฝั่งโน้น โอ้โหโหโห อ้าวอ้าวอ้าวผิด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  เอาไหมเอาไหม สิบล้อเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> อ่า เจอร่องสิบล้อครับ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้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 ยกระดกเลยครับ สายเงียบสายซุบ โอ้เสียงโหดแท้ไดนา ใช่ไดนาหรือเปล่าไม่รู้นะรอชมครับ ดินแบบนี้ค่อนข้างจะติดกระบะครับ สิ่งสำคัญของหกล้อคือไม้ไอ เหล็กแซะกระบะครับต้องมีนะครับ เลิกงานก็แซะออกนะครับกันสนิมนะครับถ้าเราทิ้งไว้สนิมกินแน่นอนกระบะเราก็ไม่ทน ต้องมีครับ การดูแลรถก็ ตื่นตื่นเช้ามาก็เป่ากรองหรือไม่ก็เป่าตอนเย็นเลยก็ได้ ตื่นเช้ามาก็ทำงานได้เลย อัดจระบีหน่อย รถก็จะทน โอ้ โอ้ เออโอ้ไหวไหม ไหวไหวโอ้ไม่ไหวครับถอยก่อน ตั้งหลักใหม่ โค้งหักศอกเลยครับงานนี้ โอ้รถแรงอยู่ยากครับ เอาส่งหน่อย เยียบ โอ้เออโอ้หมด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 ไม่หมดหมดครับอือหือ นี่ครับมันจะเปลืองน้ำมันตรงนี้แหละนะ ถ้าเราไปไม่สุด เอาใหม่เอาใหม่ ตรงๆหน่อยตรงๆหน่อย โอ้ แม่รอบนี้ไปได้ครับนี่มันโค้งหักศอกไง รถมันเลยหมดแรง นี่รอชมที่เด็ดครับ นี่ครับ โอ้ ป้า อันนี้รุ่นไหนเนี่ย ฮะ โอ้ไม่ใช่ปูแล้วนี่ทวด <laughs> กี่แรงเนี่ย อู้ รอ สุดจัดครับน่าจะเป็นโตโยต้าไดนาครับ น่าจะร้อยสิบแรงม้าหรือเปล่า ไดนาจริงด้วยครับ โอ้ เอา รอชมครับ กี่แรงกี่แรง กี่กี่แรงม้า กี่แรงม้า ร้อยสี่ห้าป่ะ โอ้ร้อยสี่ห้าครับ slow ป่ะ ไม่มี slow โอ้ ทำไมกล้าเอามาเนี่ย อืม กล้าเอามาขนาดนี้ของเขาต้องดีแน่นอนครับ ใช่ไหม เอาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปหน่อย <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานด้วยครับ สู้ๆกันไปยุคโควิดครับผม เฮ้ยเสี่ยอั้น เบาได้เบาเสี่ยอั้นไป อู้ อู้ โอ้ ป๊าดแม่ ป๊าด โอ้รอบเดียวรู้เรื่องเลยครับงานนี้ สุดจัดประหลัดบอกกดไลค์กดแชร์เลยครับคลิปนี้มา ไม่ธรรมดาครับคันนี้ โอ้โห รอบเดียวรู้เรื่องครับ สู้แกได้เปล่า อ่ะ ยอมเหรอ โอ้ คันนี้ก็ไม่เบาครับแรงจัดครับ แหมมันมากครับ ทางเนิดๆนะครับ ชอบดูคลิปแบบไหนครับคอมเมนต์มาหน่อยครับอยากดูแบบไหน คลิปผมไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับ ไม่ ตัดต่อครับอัดสดครับ ตัดต่อเป็นบางคลิปครับ แม่ชอบคันไดนาจริงๆครับแรงมากครับ ยังหายไปคันหนึ่งไปไหนอะ ไอ้คันหม้อก๋วยเตี๋ยวไปไหนอะ
เติมน้ำมันกำลังมา
กำลังมาเหรอ โอเค ก็ให้ดูมุมนี้แหละครับ เดินลำบากครับลมลมแรงมาก ไป ร้อยเจ็ดห้าครับท่อโหดมากเลย มาฟังความลั่นกันอีกรอบหนึ่งครับ ไม่ดราม่านะเราลั่นในบ่อครับไม่ได้ลั่นตามหมู่บ้านนะ เออ เราลั่นในบ่อครับ งานคิวยี่สิบสามบาท น่าจะคิวละสิบบาทครับ รถดำ รถดำสิบ แมคโครสิบ โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะนี่ รถไถสามบาทนะ งานนี้แมคโครกับรถดำคนละครึ่งครับ สายแข็งบุรีรัมย์ สติ๊กเกอร์นี่เยอะนะสติ๊กเกอร์นี้ โอ้ ไป โอ้ กระเตือเทียบเลยครับพี่น้อง อ่ะปิดท้ายกับทีมงานเสี่ยอาร์มครับ ไป ฝั่งนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ นี่คันใหม่ครับ หล่อมากครับ ไปไหนมาน่ะ เติมน้ำมัน โอ้ หล่อครับ เจ โอ เจ็ด อี ครับ โอ้ยเห็นไหม ลมแรงมากครับพี่น้อง นี่นี่นี่ผมปล่อยให้ลมเข้าโทรศัพท์เลย แรงมากครับ ไม่มีอะไรบังลมครับ เปลี่ยนมุ้งกีนี่แจ๋วเลยครับ ตักแป๊บเดียวก็เต็ม จัดหนักเลยแล้วเจ้าของอ่ะ ไป เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับผมนั่นเห็นไหมท่านเทวดากำลังจะมาเยือนแล้ว แต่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 